สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กูเชื่อนะคะว่าประวัติศาสตร์นั้นคือรากฐานที่สำคัญของปัจจุบัน และเป็นแนวโน้มของอนาคตค่ะ ถึงแม้ว่าบางครั้งนั้นประวัติศาสตร์บางเรื่องบางราว อาจจะทำให้หลายคนรู้สึกเศร้าใจไม่สบายใจนะคะ แต่การที่เราสามารถเรียนรู้ข้อผิดพลาดจากประวัติศาสตร์นั้น ก็จะเป็นการป้องกันไม่ให้เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นซ้ำรอยได้ค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่สำคัญหน้าหนึ่งของเมืองจันทบุรีกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ 11 ปีนะคะที่อยู่ภายใต้การปกครองของประเทศฝรั่งเศสนะคะที่จันทบุรีแห่งนี้ ถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านมาเป็นนับร้อยปีแล้วก็ตามค่ะ แต่ก็ยังเหลือร่องรอยของประวัติศาสตร์เอาไว้ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาค่ะ
และที่แห่งนี้นะคะคุณผู้ชมในสมัยก่อนนั้นเขาก็จะใช้เป็นทั้งกองรักษาการและก็ที่พักของทหารฝรั่งเศสทหารเวียดนามที่ในสมัยนั้นเข้ามาปกครองจันทบุรีกันค่ะ
ค่ะ ว่าแล้วเราก็พาคุณผู้ชมเข้าไปดูนิทรรศการกันข้างในดีกว่าค่ะ
ไปดูกันดีกว่านะคะว่าข้างในนั้นจะมีความน่าสนใจยังไงกันบ้างค่ะ ที่นี่มีเรื่องราวน่าสนใจเยอะมากเลยเนาะ
ใช่แล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ท่านรองนายกเทศมนตรีอำเภอปากน้ำแหลมสิงห์นะคะ
ครับผม
ค่ะ ก็ที่เมื่อกี้เราเดินดูเนาะก็ตึกแดงตรงนี้ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประวัติศาสตร์นะคะของจันทบุรีใช่
คือ
ครับ
ไหมคะ
ปัจจุบันเรายังมีเมืองโบราณเราอยู่นะครับอยู่บริเวณวัดทองทั่วจะเรียก
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ว่าโดยตามทั่วไปจะเรียกกันว่าเมืองพะเนียด
อ๋อเมืองพะเนียด
หรือภาษาพื้นบ้านจริงๆจะเรียกว่าคนคาบุรีนะครับแล้วก็มายุคสมัยอีกยุคสมัยหนึ่งก็คือยุคสมัยรัชกาลที่3 ตอนที่ทางไทยเรามีกรณีพิพาทกับยวนรัชกาลที่3เนี่ยก็เลยทรงโปรดเกล้าให้ทำการสร้างค่ายคูประตูหอรบขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ตรงนี้คงจะต้องบอกว่ายังไม่ต้องนึกถึงคำว่าตึกแดงนะครับแต่นึกถึงคำว่าป้อมโบราณในสมัยโบราณเราไม่มีถนนหนทางนะครับก็มีเพียงแค่แม่น้ำจันทบุรีที่สามารถควบคุมเรือทุกลำที่เข้าออกได้แล้วก็ทำการ
ค่ะ
ทำลายป้อม ทำลายป้อมพิฆาตข้าศึกของเราลง
แสดงว่าตรงนี้ป้อมโดนทำลายลงแล้วเขาก็
อ๋อ
ใช่
สร้างตึกแดงขึ้นมาแทน
แน่นอนครับผมก็เลยตอนนี้นึกขึ้นมาได้แล้วว่าคือตัวอาคารตึกแดง
แล้วนอกจากตรงตึกแดงแล้วมีสถานที่ท่องเที่ยวตรงไหนอีกไหมคะใกล้ๆกับที่นี่อะค่ะ
ค่ะ
นอกเหนือจากตัวอาคารตึกแดงที่ถูกสร้างโดยฝรั่งเศสแล้วเนี่ยก็จะมีคุกขี้ไก่
อ๋อค่ะ
ที่สร้างในร่วมยุคสมัยเดียวกัน
แสดงว่าก็อยู่ไม่ไกลจากที่นี่ใช่ไหมคะถ้า
ห่างจากตรงนี้ไปประมาณ500 เมตร
อุ้ย
โอ้ยใกล้
นะครับ 500 เมตรเท่านั้นเองนะครับ
วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปดูขี้ไก่กัน
ไปค่ะ ไปดูกัน ใช่ค่ะเพราะเขาบอกว่าอยู่ไม่ไกลจากที่นี่เองนะ
ใช่ประมาณ500 เมตรเท่านั้นค่ะ นี่ก็คือคุกขี้ไก่นั่นเองเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเป็นเพียงแค่ป้อมปราการเฉยๆเท่านั้นแต่ทีนี้ได้เปลี่ยนมาเป็นที่กักขังนักโทษสำหรับคนที่แสดงความกระด้างกระเดื่องต่อทหารฝรั่งเศสค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือทหารยวนที่ทำผิดกฎหมายนะคะก็จะต้องมาถูกจองจำในคุกที่สร้างขึ้นโดยทหารฝรั่งเศสแห่งนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่านะคะว่าบรรยากาศในคุกขี้ไก่เนี่ยมันจะทรมานเหมือนที่เขาว่ากันไว้หรือเปล่าค่ะ
คุณผู้ชมคะตามเข้ามาดูกันข้างในดีกว่าค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมบรรยากาศภายในคุกขี้ไก่ที่เรามักจะได้ยินคนเขาพูดถึงกันนะคะที่นี่เนี่ยนอกจากนักโทษจะต้องทนกับความร้อนอบอ้าวเพราะว่ามีช่องระบายอากาศเพียงไม่กี่ช่องแล้วนะคะที่นี่ก็ยังมีขนาดที่เล็กแล้วก็สูงมากค่ะเพราะว่ามีฐานเนี่ยแค่4เมตรกว่าๆเองแต่ว่าสูงเนี่ยประมาณ7เมตรแต่รู้ไหมคะกิ่งว่าสิ่งที่ทรมานที่สุดเลยสำหรับเรานักโทษที่นี่ก็คือทางด้านบนนั้นในสมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีตะแกรงแล้วก็จะเลี้ยงไก่เอาไว้สิ่งที่นักโทษต้องทนนอกจากความร้อนความหิวแล้วก็คือมูลไก่ที่ตกลงมาใส่หัวตลอดเวลาทั้งร้อนทั้งเหม็นทั้งอบอ้าวเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม
เขาก็เลยเรียกกันว่าคุกขี้ไก่อย่างนี้นี่เองใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าหลังจากที่ฝรั่งเศสยึดครองจันทบุรีได้เพียง11ปีเท่านั้นนะด้วยพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจันทบุรีเนี่ยก็ เป็นของไทยอีกครั้งหนึ่งค่ะเพราะว่าฝรั่งเศสนั้นเขาได้ถอยทัพกลับไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูนะคะอนุสรณ์สถานแห่งอิสรภาพของชาวจันทบุรีกันค่ะคุณผู้ชมในที่ต่อไปค่ะ
ค่ะ ปิดท้ายหน้าประวัติศาสตร์ที่สำคัญที่จันทบุรีนะคะก็บริเวณนี้ก็คือวนอุทยานเขาแหลมสิงห์ซึ่งถ้ามองโดยบรรยากาศแล้วเนี่ยเป็นบรรยากาศที่สดชื่นมากนะคะแล้วก็เหมาะแก่การที่เราจะถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกด้วย
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมแต่นอกจากทิวทัศน์สวยๆแล้วนะคะที่นี่ยังมีสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งค่ะเพราะว่ามีร่องรอยประวัติศาสตร์มากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นป้อมปราการสิ่งก่อสร้างต่างๆหรือว่าโบราณวัตถุนะคะซึ่งที่นี่ค่ะมีสิ่งก่อสร้างสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือด้านหลังของกูนี่เองค่ะ
ใช่แล้ว
เจดีย์อิสรภาพนะคะซึ่งเจดีย์นี้นะจ๊ะเขาได้ก่อสร้างขึ้นมามีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจมากๆค่ะเพราะว่าหลังจากฝรั่งเศสได้ยึดครองเมืองจันทบุรีเป็นเวลานานกว่า 11 ปีแล้วนะ หลังจากนั้นรัชกาลที่ 5 ก็ได้มีการจัดงานครั้งใหญ่เพื่อทำขวัญบ้านเมืองกันค่ะ และหลังจากนั้นชาวจันทบุรีเขาก็ได้ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างเจดีย์นี้ขึ้นมาค่ะ เพื่อครอบเจดีย์องค์เก่า นี่แหละค่ะคือที่มาของเจดีย์ที่น่าภาคภูมิใจของชาวจันทบุรี เจดีย์อิสรภาพค่ะ
อันนี้คือรอบตัว
ใช่ เพราะว่าตรงเนี้ย
ป้อมเจดีย์
ในสมัยก่อนอ่ะเขาขึ้นมาตรงเนี้ยแล้วก็มาสร้างเป็นป้อมไว้ก็จะมีป้อมใหญ่ๆเลยเนี่ยคือฐานของป้อมเขาสร้างขึ้นมาแล้วก็ครอบอีกทีนึงค่ะ ตั้งแต่ในสมัยของสงครามยวนนั่นเลยสงครามยวนเสร็จปุ๊บก็มีสงครามฝรั่งเศสอีก และนี่ล่ะค่ะคุณผู้ชมคือประวัติศาสตร์สำคัญมากของชาติไทยอีกหน้าหนึ่งเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าการเรียนประวัติศาสตร์นั้น ถ้าลองได้มาชมมาเห็นของจริงแล้วเนี่ยจะไม่ใช่เรื่องที่น่าเบื่ออีกต่อไปเลยล่ะค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ในช่วงหน้านะคะ วันนี้เราก็มีเมนูที่สามารถทำได้ง่ายๆ อีกเช่นเคยค่ะ เดี๋ยวถ้าอยากรู้ว่าเป็นเมนูอะไรต้องรอติดตามค่ะ